สวัสดีครับ วันนี้ผมมิสเตอร์ปาร์ตี้นะครับบังเอิญมากนะครับ วันนี้พอดีมา มาธุระเรื่องคอนเสิร์ตนะครับ ก็คือมาดูสถานที่จัดคอนเสิร์ตนะครับปาร์ตี้คลับที่กรุงเทพนะครับ ซึ่งปกติก็อยู่กรุงเทพอยู่แล้ว แต่บังเอิญจัดหาดใหญ่ก่อน แล้วกรุงเทพพอหาดใหญ่เต็มกรุงเทพก็เลยต้องเลื่อนวันจัดให้เร็วขึ้นมา ก็เลยมาต้องมาดูสถานที่ครับ ให้มันสมน้ำสมเนื้อกับปริมาณผู้คนนะครับ กับ เอฟ ซี ของเรานะครับ และก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับผมเอ่อ ใช้คำว่าอะไรดีอะ คงเห็นผมแล้วนะครับ เพื่อนๆชาวติดดินห้าดาวใช่เปล่าติดดินห้าดาวสับสนแล้วเนี่ยหลายรายการ เพราะว่าเป็นมิสเตอร์ปาร์ตี้นะครับผมจากจากติดดินห้าดาวนี่เองนะทำให้ผมต้องกลายไปเป็นมิสเตอร์ปาร์ตี้นะครับคนละลุคกันแต่วันนี้จะเอามาแมท match กันคือ เมื่อมิสเตอร์ปาร์ตี้มาทำติดดินห้าดาวโอเคป่ะ นะฮะให้เป็นลุคเดียวกันนะครับให้เป็นสไตล์เดียวกัน เพราะว่าเอ่อผมต้องการคิดว่าคง มันจะได้ไม่จำเจใช่ป่ะ ไม่จำเจใช่ไหมไม่ซ้ำซากใช่ป่ะไม่ต้องเรียบร้อยก็ได้นะนะครับผมเพราะว่าตัวตนของผมมิสเตอร์ปาร์ตี้เนี่ย เป็นตัวตนของผมจริงๆนะครับที่ไม่เรียบร้อยเลย ผมเป็นคนแบบธรรมดาง่ายๆอ่ะ พูดอ่ะไอ้หายเฮียสัตว์ธรรมดาเลย นะครับ แล้วก็กินข้าวข้างทางแล้วขับรถมอเตอร์ไซค์เป็นหลัก นะครับ ตากแดดเป็นประจำนะครับไม่กลัวแดดแต่พอมาเป็นมิสเตอร์ปาร์ตี้เนี่ยตากแดดไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ มันจะต้อง ดูแลตัวเองดูแลผิวพรรณดูแลหน้าตาดูแลรูปร่างดูแลทุกอย่างแม่งโคตรเซ็งเลยเอ้ยโคตรดีเลยเพราะมันได้ตัวเราเองนะเข้าใจป่ะนะครับอ่ะมาต่อ วันนี้ ผมผ่านมาตรงนี้นะครับผ่านมาที่ นี่เลย เส้นถนนเทพารักษ์ใหม่นะครับเทพเทพารักษ์เนี่ยรามอินทราเส้นเทพารักษ์นะครับมีห้างเปิดใหม่ขึ้นมานะครับห้างนี้ เรารู้จักกันดีนะนานละคือห้างแมคโครนะครับแมคโคร แมคโครเทพารักษ์ ชื่อเต็มคือแมคโครฟู้ดเซอร์วิสนะครับ ตรงนี้นี่เขาทำเดี๋ยวนี้เอ้ยดูน่าเข้ามากทางด้านหน้านะครับทางด้านหน้าก็จะมีร้าน เอ่อก่อนถึงถึงทางเข้านะครับก็จะมีร้านเอ่อแว่นท็อปเจริญห้างทองใบห้างทองทองใบกรุงเทพห้างทองใบกรุงเทพดันกินโดนัท มิกิมิกิไอ้นี่ขายอะไรวะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับเดี๋ยวไปดู อาจจะรู้จักกันวัยรุ่นมีวัตสันมีดันกินมีทองใบมีแว่นท็อปเจริญนะครับ แล้วก็มี เตรียมพบกับแมคโครฟู้ดเซอร์วิสอ๋อมีแมคโครฟู้ดเซอร์วิสเตรียมมาเปิดข้างหน้าอีกนะครับ แล้วก็อะไรอีก สถานการณ์ตอนนี้คนมาเดินที่นี่แมคโครรู้ไหมครับปกติเรามาแมคโครเพื่อซื้ออะไรเอ่ย ซื้อ กระเบื้องปะไม่ใช่ <laughs> เออบังเอิญวันนี้ เนี่ยไอ้ที่ที่นึกออกนี่เป็นเรื่องจริงนะวันก่อน ผมบอกให้เพื่อนพา ให้ลูกน้องเออลูกน้องพาไป มึงไปซื้อกระเบื้องกันมันเดียวครับแมคโคร กระเบื้องพ่อมึงอยู่แมคโครไอ้บ้า นะใช่ปะเนี่ยเลย นะครับแม็คโครเนี่ยก็คือเราหาอาหารการกินใช่ป่ะ ฟาสต์ฟู้ด อะไรข้างทางจัดไปนะแต่แม็คโครมันมีวันนี้ผมได้ได้มาอย่างหนึ่งคือส้ม เฮ้ยวันนี้ที่ลดราคาอร่อยว่ะ โลละ จากปกติไตป้ายหกสิบห้ามันลดเหลือสี่สิบห้า เฮ้ย แต่ราคาเต็ม ลูกนี่แบบคล้ายๆส้ม ความหวานอร่อยลงตัว สีมันแบบส้มที่เขาไหว้เจ้าอ่ะสีส้มเลยอ่ะเอออร่อยป่ะส้มแบบนี้อร่อยแน่ชัวร์ชิมแล้วไม่มีบอกเขาไม่ได้ถามสิผมไม่ได้ถามพนักงานเลยนะว่ามีให้ชิมไหม ดูในกล่องแล้วก็ไม่เห็นมีให้ชิมเลย ผมก็เลยจับปอกชิมเลย ว่ามันอร่อยไหม ชิมเสร็จซื้อ เพราะถ้าไม่ชิมแล้วผิดหวังไหมครับผิดหวังแล้วโทษใครโทษเรานะครับอ่ะมาดู นี่ดูบรรยากาศรอบนอกเลยนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมนะครับ แมคโครฟู้ดเซอร์วิสเซ็นเตอร์นะครับ ต่อมานี่เลี้ยวไปเลย นี่เลยบรรยากาศ แล้วก็นี่เลยนะครับ ป้ายทางเข้า อ่ะแล้วตามมาดูบรรยากาศรอบริมถนนนะครับ นี่เลยผมอยู่ริมถนน มันอยู่เส้นถนนเทพารักษ์ เทพารักษ์กรุงเทพเลยนี่ นี่ไง ทางเข้านะครับ เส้นนี้หลายๆท่านอาจจะมากันแล้วเนาะ มาแล้วใช่ป่ะ ฮะนี่ไง เส้นเทพารักษ์อาจจะมากันแล้วหลายท่านนะครับ และอย่าลืมนะครับนี่นะครับ ดูป้ายเขาหน่อย นะครับ สาขาแมคโครเทพารักษ์โอ้นะครับพอดีใช้กล้องหน้ามันก็เลยตีลังกากลับหลังบ๊ายบาย จบนะ สรุปคือ ใครที่คิดว่ากำลังหา ผักผลไม้อาหารการกินทั้งหลาย แมคโครถูกมาก แต่ไม่แน่ใจนะถูกสุดหรือเปล่า คุณต้องไปไปเอาเองไปเปรียบเทียบดูบ๊ายบายแล้วเจอกันติดดินห้าดาววันนี้พาเที่ยวห้างบ๊ายบาย